สวัสดีค่ะ ช่องฝึกอังกฤษในชีวิตประจำวัน ศัพท์โควิดชุดนี้เป็นชุดที่ ยี่สิบสอง แล้วนะคะ เรามาอัปเดตกันต่อดีกว่าค่ะ Go one Modern Medicine การแพทย์แผนปัจจุบัน two Rural Doctor แพทย์ชนบท three Insurance กรมธรรม์นะคะ four Insurance Premium เบี้ยประกัน ในยุคนี้การทำประกันโควิด หรือประกันชีวิตต่างๆ ประกันสุขภาพก็เป็นสิ่งที่ควรจะมีกันไว้นะคะ เพราะว่าเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ทำไว้ก็จะเป็นการให้แรงอุ่นใจในระดับหนึ่ง Five Assured ผู้เอาประกัน Six Turnover หรือ Business Profit ก็คือผลประกอบการนะคะ ผลกำไรอะค่ะ Seven Fact sheet คือเอกสารแสดงข้อเท็จจริง Eight Construction Camp แคมป์งานก่อสร้าง Nine Channel ช่องทางนะคะ คำนี้เราก็คุ้นเคยกันบ่อยๆนะคะ ได้เงินได้มาในหลายๆ channel Ten คิว อาร์ Code ตัวนี้นี่ทุกคนรู้จักกันแน่นอนนะคะ คิว อาร์ Code แล้วรู้กันไหมคะว่า คิว อาร์ นี่ย่อมาจากอะไรนะคะ ย่อมาจาก Quick Response นะคะ คือจะเป็นบาร์โค้ดสองมิติ ที่เป็นสัญลักษณ์แทนข้อมูลต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้ในรูปของสินค้า การสื่อโฆษณานะคะ เพื่อให้มีข้อมูลเพิ่มเติม พอเราสแกนปุ๊บอะค่ะ จะเข้าไปสู่เว็บไซต์เลยนะคะ ก็จะรวดเร็วขึ้นนะคะ เป็นการตอบสนองอย่างรวดเร็ว Quick Response Eleven Entertainment Place หรือ Cabaret ก็คือสถานบันเทิง Twelve Latest Statistic คือสถิติล่าสุดนะคะ thirteen Population ประชากร fourteen Quarter คือไตรมาส ก็คือ สาม เดือนนะคะ fifteen Generation เรียกสั้นๆก็คือ Gen นะคะ รุ่น Gen X Gen Y Gen Z sixteen Factory Sandbox ตัวนี้เป็นโครงการนะคะ ตรวจคัดกรองเชิงรุก และฉีดวัคซีนให้ลูกจ้างครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพื่อรักษาการจ้างงาน และการส่งออกให้ดำเนินไปได้นะคะ แล้วก็ได้ยินคำว่าภูเก็ต Sandbox นะคะ Sandbox ก็คือกระบะทรายกล่องทรายนะเหมือนกับเป็นการตีกรอบล้อมกรอบนะ seventeen Catalyst คือการเร่งปฏิกิริยา eighteen Sandbox Safety Zone in School หรือ เอส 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 นะคะ เป็นมาตรการสำหรับโรงเรียนประจำและโรงเรียนเอกชนที่มีความพร้อม โดยทางสาธารณสุขแล้วก็ศึกษาธิการเนี่ยค่ะ จะลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบดูว่าได้ปฏิบัติเป็นไปตามมาตรการที่วางเอาไว้หรือเปล่านะคะ ก็คือเป็นโรงเรียนที่เข้าร่วมในโครงการด้วย nineteen Go against หรือ be opposed to คือการสวนกระแส สวนทางนะคะ Last word สำหรับคลิปนี้ค่ะ twenty Thai Red Cross Society ก็คือสภากาชาดไทยนะคะ อีก ยี่สิบ คำเอามาฝากสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ